ละครสั้นเรื่องไปเที่ยวตลาด วันนี้ฉันจะไปตลาด ฉันไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ฉันจะใส่ชุดไอดอลสอง จากนั้นฉันก็จะเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงดำ เลือกเป็นสีม่วง และสีดำ เอาม่วงนี้ดีกว่า ต่อไปฉันจะเอาเป็นสีดำ เสร็จแล้ว เราไปหน้าบ้านก่อนดีกว่า แล้วเราก็จะรอลูกหน้าบ้านก่อน มะนาวอยู่ไหนนะ พี่มาเฟือง พี่มาเฟือง วันนี้เราจะไปตลาดกันนะ เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าแม่รออยู่ โอเค ถึงแล้ว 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 พี่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ แม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันเหรอคะ วันนี้เราจะไปตลาดกันจ้า ว้าว ตลาดอยู่ตรงไหนเหรอครับ อยู่แถวแถวก่อนถึงสวนสนุกนะจ้า ว้าว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปแม่ไปเอาเงินมาก่อนนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นบาท ว้าว แม่รวยจัง ไม่ใช่ห้องนี้สิ แม่เก็บเงินไว้ในห้องนี้ นี่จ้าหนึ่งหมื่นบาท เราจะเริ่มไปตลาดกันแล้วจ้า ตามมาเร็วจ้า เราจะนั่งรถยนต์ไปเหมือนเดิมนะจ๊ะ เราก็จะเลื่อนตรงไปแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะเลี้ยวแบบนี้ แล้วก็เลี้ยวฝั่งนี้นะจ๊ะ ขับตรงไปจ้ะ แล้วเราก็จะมาเลี้ยวตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะจอดรถชิดไว้ตรงนี้นะจ๊ะ เราจะขึ้นไปด้านบน กระโดด กระโดด ลูกๆจะลงมาได้แล้วจ้า ลงมาได้แล้วจ้า เราลงรถเลยละกัน พี่รอหนูด้วยสิ โอเค มะนาวเดี๋ยวแม่จูงมือนะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาเปิดตลาดก่อนนะ มาเดี๋ยวแม่จะจับมือหนูเหมือนเดิมนะมะนาว แล้วว่าแต่พี่ พี่มาเฟืองอยู่ไหนนะ งั้นเรารอพี่มาเฟืองตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคค่ะ พี่มะเฟืองอยู่ไหนกันแน่นะ แม่ก็ยังไม่เห็นเลย แม่กับน้องคงขึ้นไปแล้วแหละ งั้นเราขึ้นตามไปดีกว่า แม่คะพี่มะเฟืองมาแล้วค่ะ งั้นเราเดินทางต่อกันเลยนะจ๊ะ งั้นเราไปต่อเลยนะจ๊ะ ทำไมลูกเป็นแบบนั้นน่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อ้าว จับสามคนไม่ได้เหรอนี่ งั้นเราเดินไปแบบนี้แล้วกันนะ ทำไมชนอะไรไม่รู้สักอันสักอย่างหนึ่งของคนจีนนะ ติดไปอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ แล้วเราจะออกได้อย่างไรล่ะ กระโดดละกัน เราจะเริ่มเดินไปแล้วนะจ๊ะ ตลาดอยู่ด้านบนนี้ ตรงนี้ก็จะมีศาลเจ้า แล้วก็ข้างในจะมีเทพเจ้าแมวอยู่นะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวแม่จับมืออีกรอบหนึ่งเดินแปลกๆจัง ไปจ้า เดี๋ยวแม่ซื้อ อยากได้อะไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะจ๊ะ ค่ะ แม่คะหนูอยากกินน้ำแข็งใสค่ะ เอารสอะไรจ๊ะ สตรอเบอรี่ค่ะ แม่กับพี่เอาเลมอนละกันนะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ แม่ครับ ผมอยากกินปลาหมึกอะครับ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ด้า แม่ซื้อให้คนละหนึ่งแท่งหนึ่ง หนึ่งไม้แล้วกันนะจ๊ะ เอาปลาหมึกสามไม้ครับ สามไม้ค่ะ โหหนูอยากได้ลูกโป่งค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวแม่ซื้อให้รวมถึงของแม่ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ แมวหน้ากากแล้วกันนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราเอาของกินที่เราซื้อไป ไปกินที่สนามเด็กเล่นกันนี้ไหมจ๊ะ ดีค่ะ มาเฟืองรีบเดินหน่อยสิจ๊ะ ครับ เราจะเดินไปจนถึงตอนไหนคะ จนไปถึงบันไดที่เราเดินมาจ้ะ มาเฟืองรีบเดินหน่อยสิจ๊ะลูก ครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราจะเดินต่อแล้วนะ เราจะเดินฝั่งนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาตรงนี้ ติดตรงนี้ได้ยังไง เราต้องเดินกับเส้นตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะลงบันไดนะจ๊ะ จะเดินลงมาแบบนี้จ้า เดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถก่อน เราจะขับรถไปที่สนามเด็กเล่นก่อน เราจะถอยหลัง แล้วก็จะเลี้ยว เลี้ยวรถ นะจ๊ะ แม่จอดตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ ลูกๆลงมาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมากินของที่เราซื้อมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อ เข้าไปกินอาหารกันข้างในเลยนะจ๊ะ ตามแม่มาจ้า มาจ้า มะนาว เดี๋ยวแม่เอาน้ำแข็งใสสตรอเบอรี่ให้กินนะ โอเคจ้า มะเฟือง เดี๋ยวแม่เอาน้ำแข็งใสรสมะนาวให้กินนะ โอเค ครับ งั้นแม่กินบ้างแล้วกันนะจ๊ะ อร่อยมากเลยนะจ๊ะลูก งั้นเดี๋ยวแม่เอาปลาหมึกให้กินบ้างนะจ๊ะ อร่อยมากเลยครับ นี่จ้ะของมะนาวแม่ก็มีให้เหมือนกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยค่ะ งั้นแม่ลองชิมดูซิว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยมากๆเลย นะลูกๆ แม่เอาลูกโป่งให้แล้วกันนะ หัวใจ ทานตะวันเหรอ งั้นเอาหัวใจให้มะเฟืองแล้วกันนะ ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวแม่ลองใส่หน้ากากดูซิ ดูแปลกๆอยู่นะ แม่ถอดดีกว่า แม่กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วหลังจากถอดหน้ากาก งั้นเรากลับบ้านกันเถอะจ้า ค่ะ ครับ ทำไมลุงไม่รู้มาชนเราอีกแล้ว เมื่อวานก็ชนเรา วันนี้ก็ชนเรา เราจะขับตรงไปทางนี้จ้ะ เราจะได้ไม่ต้องไปสี่แยกไฟแดง เราต้องเลี้ยวตรงนี้นะจ๊ะ ทางเมื่อกี้แต่เรา เราเลี้ยวพลาดเมื่อกี้ เราจะเข้ามาฝั่งนี้นะจ๊ะ เราจะขับตรงไปแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะเลี้ยวทางข้างหน้านี้ระวังคนด้วยนะจ๊ะ เราก็จะขับมาที่บ้านนะจ๊ะ แบบนี้จ้า ถึงแล้วจ้า ลูกเราเข้าบ้านกันก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ครับ ลูกๆรีบลงมาจ้า ครับ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับละครสั้นเรื่องไปตลาด สนุกกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ